ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับตีนะคะ มื้อนี้ได้อาหารเมนูพิเศษนะคะเป็นย่างเนื้อแห้งนะคะ เป็นย่างเนื้อแห้งนะคะ ก็มี แจ่วปลาร้าบองนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นแจ่วปลาร้าบองนะคะ แจ่วปลาร้าบองทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ ซื้อแต่ปลาร้าที่เป็นตัวมาแล้วก็มาทำเองนะคะ เป็นตาแสบท้องหรือเปล่าคะ ก็มีผักนะคะ เก็บผักจากสวนเราเองนะคะ จะเป็นใบผงชูรสนะคะ ใบผงชูรสนี่ก็จะเป็นบักบวบนะคะ บักบวบอยู่ที่นานะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นแก่ๆบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เอามากินสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อแห้งนะคะ เนื้อแห้งที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักแล้วก็ นี่ค่ะแจ่วปลาร้านะคะ อยู่พิเศษอยู่ที่แจ่วปลาร้านะคะ แล้วก็ย่างเนื้อแห้งนะคะ วันนี้นะคะ เมนูพิเศษพิเศษนะคะ ทุกคนนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคนนะคะ มากินกันเลยค่ะ ก็ มานะคะหมดทุกคู่ทุกคนเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับแจ่วปลาร้าบอง แล้วก็ อะไรฝันลวกผักนะคะ เป็นบักบวบแล้วก็อันนี้ผงชูรสนะคะ พิเศษเมนูพิเศษคือแจ่วปลาร้าบองนะคะตำเอาเองนะคะ ส่วนมากตีไม่ค่อยซื้อของตลาดมากินนะคะ อันนี้ค่ะจำเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อแห้งย่างนะคะ นะคะ กัดจนหัวคอนเลยนะคะ <laughs> นี่จะเป็นบักบวบต้มนะ เป็นยอดผงชูรสค่ะ ข้าวเหนียวร้อน จ้ำเลยค่ะ เนื้อแห้ง จ้ำจ้ำจ้ำเลยนะคะแจ่วปลาร้านะคะ บักบวบ บักบวบหวานมากเลยนะคะ นี่ก็เป็น ผัก ผงชูรสนะคะใบผงชูรส แจ่วปลาร้า เนื้อแห้งย่าง ร้อนเลยนะคะ ข้าวเหนียวจัมบุเลยนะคะ ผักผงชูรส ช่วงนี้เก็บผักในบ้านกินก่อนค่ะ <laughs> บักบวบ เจ็บละ ปลาร้ายังเป็นตัวอยู่เลยค่ะ <laughs> ปลาร้ายังเป็นตัวตัวอยู่เลยฉีกเลยค่ะ เนื้อ ค่ะ กินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวกินบักบวบก่อนนะคะ โอ้โห หวานมากเลยนะคะ แกงใส่หน่อไม้ อร่อยมาก บวบ มาค่ะมาค่ะกินด้วยกันค่ะ คงแซ่บเลยนะคะ อาหารบ้านๆของเรา เป็นปลาร้า ทุกคนใครอยากมานะคะมีคนอยากนำค่ะ นี่คงจะเป็นแก่แดดแก่หน่อยนะคะ เป็นเนื้อแห้ง ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะคะ จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะคลิปนี้ตีก็ขอจบ